นอกจากสถานีข่าว ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ของเราแล้ว ก็ยังได้รับความร่วมมือนะคะจากภาคีเครือข่ายหลายเครือข่ายเลย รวมถึงคุณผู้ชมทางบ้านด้วย เพราะฉะนั้นขอขอบคุณกันหน่อยละกันนะคะสำหรับคนที่ร่วมสนับสนุนโครงการนี้กับเราค่ะ พนักงานบริษัท True Corporation นะคะร่วมการบริจาคสิ่งของเครื่องใช้ เช่นเสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม อุปกรณ์การเรียน และก็ทุนการศึกษาในโครงการ ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ รวมพลคนอาสาทำดีถวายในหลวงเนื่องในโอกาสครองราชย์ครบ เจ็ดสิบ ปี ครั้งที่ หก ค่ะ นอกจากบริษัท True Corporation แล้วนะคะ ก็ยังมีบริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารค่ะ ร่วมบริจาคผลิตภัณฑ์น้ำดื่มเพื่อสุขภาพจำนวน สามร้อยหกสิบ กล่องนั่นเองค่ะ รวมไปถึงโรงพยาบาลหัวเฉียวค่ะ โรงพยาบาลหัวเฉียวได้สนับสนุนเสื้อผ้าและของใช้สำหรับเด็กนะคะ ของเล่นที่ช่วยเสริมสร้างพัฒนาการทางด้านสมอง แล้วก็ด้านร่างกายให้แก่เด็ก พร้อมกับสมุดระบายสีให้กับน้องๆด้วยค่ะ
ครับ
ขณะที่บริษัท พี เอ พี Gas and Oil นะคะ แล้วก็มูลนิธิทดแทนแผ่นดินเกิด สนับสนุนด้วยข้าวอิ่มอุ่นจำนวน สิบแปด กระสอบ เพื่อประกอบเป็นอาหารกลางวันสำหรับนักเรียน แล้วก็แบ่งปันให้กับชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงที่ยากไร้ด้วยนั่นเองค่ะ
ครับ
และบริษัท ซี พี แรม ก็มีการสนับสนุนนะคะ น้ำดื่มจำนวน ยี่สิบห้า แพ็คด้วยกันค่ะ และภาคีเครือข่ายอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นช่างทำผมช่างตัดผมจิตอาสา สมาคมซอนต้านะคะ หน่วยแพทย์อาสาจากโรงพยาบาลอำนาจเจริญ แล้วก็มีไก่ย่างห้าดาวด้วยอของโปรดน้องๆแน่นอน
อื้อฮือ หิวแทนเลย
ค่ะ นี่นะคะก็เป็นกิจกรรมต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ยี่สิบห้า
ครับ
มิถุนายน เรามีกิจกรรมมากมายให้กับน้องๆ แล้วก็ชาวบ้านที่นั่นไม่ว่าจะเป็นการตรวจสุขภาพนะคะ การตัดผมฟรี มีเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับน้องๆ นักเรียนผู้ปกครองนะคะ รวมไปถึงมินิคอนเสิร์ตจากศิลปิน เอ เอฟ แล้วก็ The Voice ค่ะ นอกจากนี้ค่ะ กิจกรรมสันทนาการมอบความสุขให้กับน้องๆ มีการรำวงนะคะแล้วก็เกมร่วมสนุกแล้วก็แข่งขันฟุตบอลสามัคคีระหว่างทีม ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ และชาวบ้านด้วยค่ะ ใครที่สนใจอยากจะไปที่นั่นนะคะ โรงเรียนสามแยกชมพูโคกเจริญยางพัฒนานะคะ ก็ไปได้เลยนะคะ พรุ่งนี้ค่ะ ยี่สิบห้า มิถุนายน แล้วก็ครั้งหน้าค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ของโครงการเราสามารถทำได้โดยการบริจาคสิ่งของมาที่รายการ ที เอ็น เอ็น Live News สถานีข่าว ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ตามที่อยู่ด้านล่างค่ะ
อืมนะฮะอ่ะย้ำโรงเรียนอีกทีแล้วกันนะครับโรงเรียนสามแยกชมพูโคกเจริญยางเครือพัฒนานะครับ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
ค่ะ